สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับใน EP ที่ 344น้ำประปาบกแดงระยองครับผมวันนี้เล่นเหยื่อสดนะครับอยากกินปลาดุกครับผมลงเหยื่อสดไปทั้งหมด 6 คันครับได้ปลาดุกเท่าแขนไปตัวหนึ่งครับเดี๋ยวมาลุ้นครับ ฝากกดติดตามช่องน้าชาติฟิชชิ่งนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตกเหยื่อสดวันนี้จะได้ปลาดุกสักกี่ตัวนะครับผมคอยติดตามรับชมครับ ตัวครับตัวที่สี่ครับ ตัวสวยๆงามๆ ต่อนะครับต่อนะครับ ตอนนี้ก็ตกมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับผมได้ไป3ตัวครับปลาดุก2ตัวปลากาย ปลาตองกายไปตัวหนึ่งครับปลาเล็กเขาเรียกว่าปลาตองครับไม่ใช่ปลาตองกายครับผม ลงไปทั้งหมด7คันนะครับผมตุ้งติ้ง ไส้เดือนแล้วก็ กุ้งนะครับผมยังงอกเงียบๆอยู่เลยนะครับผมเมื่อเช้ายัง ไม้แรกยังกินดีอยู่ครับผม เดี๋ยว ลองติดตามรับชมจนถึงเย็นครับว่าจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับ EP ที่344ครับนะปลาปลาบกแดงและยองครับผม คอยติดตามรับชมครับ
ว่าอยู่เปล่าครับ
ตัวที่สองครับผม ว้าว สวยครับ ของคลิปในวันนี้แล้วนะครับผมในปีที่344นะครับผมนะปลาปูแดงแล้วยองมาดูปลารวมครับผม ได้เท่านี้ครับผม พอได้อยู่ได้กินครับผมปลาดุก4ตัวปลาตอง3ตัวครับผมเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปหมายที่ป้อนครับผมตกชิงเหลียวแล้วครับผมแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ